สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสมุทรสาคร ขอเชิญรับชมรับฟังสรุปข่าวรอบสัปดาห์ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 มีนาคม 2568 ไปชมกันครับ นายคมสิทธิ์ สุริยวัน พัฒนาการจังหวัดสมุทรสาคร มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดำเนินโครงการพัฒนาชุมชนใสสะอาด โดยส่งเสริมให้บุคลากรในสังกัดมีการบริหารราชการด้วยความโปร่งใส รวมทั้งการประชาสัมพันธ์ให้หน่วยงานใกล้เคียงทราบถึงนโยบายด้านการสร้างความโปร่งใสในการขับเคลื่อนโครงการให้ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน เมื่อวันที่ 13 มีนาคม 2568 ร้อยตำรวจเอกเขตรัชชาญศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับจังหวัด ครั้งที่ 2 โดยนายคมสิทธิ์ สุริยวัน พัฒนาการจังหวัดสมุทรสาคร มอบหมายให้นายพิเศษนันตมน ผู้อำนวยการกลุ่มงานประสานและสนับสนุนการบริหารงานพัฒนาชุมชน และเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัด ดำเนินการประชุมดังกล่าว เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีการทบทวนการชำระเงินของโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และการปรับโครงสร้างหนี้ที่เกินชำระ เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2568 นายคมสิทธิ์ สุริยวัน พัฒนาการจังหวัดสมุทรสาคร มอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยมีการทบทวนการชำระเงินของโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเงินหมุนเวียนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และการปรับโครงสร้างหนี้ที่เกินชำระ
เมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2568 นายนฤตย์ นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเปิดงานของดีและงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ประจำปี 2568 ในการนี้ นายคมสิทธิ์ สุริยวัน พัฒนาการจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมพิธีเปิดงานของดีและงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาคร ประจำปี 2568
วันที่ 27 มีนาคม 2568 เวลา 17 นาฬิกา นายคมสิทธิ์ สุริยวัน พัฒนาการจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมบรรจุรางวัลในภาชนะเพื่อให้ผู้ร่วมงานได้ลุ้นโชค และร่วมทำบุญกับกาชาดจังหวัด พร้อมทั้งผู้อำนวยการกลุ่มงานและเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจังหวัดเข้าร่วมงาน โดยประจำ ณ จุดบ่อจับรางวัลมัจฉากาชาดในงานของดีและงานกาชาดจังหวัดสมุทรสาคร เมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 นายบรรพต จันทรวงศ์ ปลัดจังหวัดสมุทรสาคร เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากชุมชนท่องเที่ยว ด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ หรือ D-HOPE โดยมีนายคมสิทธิ์ สุริยวัน พัฒนาการจังหวัดสมุทรสาคร กล่าวรายงาน ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นกลไกการขับเคลื่อนการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพของผู้จัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ ณ ลานบ้านฟ้าเคียงดินหมู่ที่ 2 ตำบลท่าไม้ อำเภอกระทุ่มแบน